สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาเช่นเคยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาชมอีกหนึ่งรุ่นนี่คือ Honda CRV 2.4 EL นั่นเพื่อนนะปี 18 เลขไมล์อยู่ที่ 130,000 กว่ากิโล และที่สำคัญเป็น 4 wheel drive นะครับ 4 wheel drive ราคาแจ้งไปเลย 749,000 บาท 749,000 บาท ปี 18 ใครอยากได้มาเอาไปใช้ครับ รถสวยมาก นี่ ทะเบียนนี้นะครับ มีคันเดียวเลยที่เข้ามาตอนนี้ CRV เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะเพื่อนนะ นี่ เดิมๆ ยังไม่ได้เก็บงานรถมาถึงเมื่อวานแล้วก็ ข่าวดีก็คือราคาออกมาเมื่อเช้ารีบ เอามารีวิวให้เพื่อนได้ชม เผื่อใครหาใช้งานอยู่นะครับ เผื่อใครหาไปใช้งานอยู่ เอาไปเลยสีดำเมทัลลิกแบบนี้ปี 18ไปดูเลขไมล์เลย มาดูเลขไมล์เลยเพื่อน เผื่อใครดูมีความอยากได้อยู่แล้ว จัดไป นี่ภายในเป็นเบาะหนังสีดำลายแบบนี้เลยไม่ต้องห่วงสวยมาก เบาะไฟฟ้าพวงมาลัย3ก้าน multifunction อ่ะพูดเลขไมล์ครับเพื่อน 138,335 กิโลเมตรที่ใช้ไป จอ touch screen จอ touch screen นะครับ เป็นโอ้สวยมากอ่ะเดี๋ยวผมพาดู ภายในนิดหนึ่งภายในตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ ลายไม้ทรงหรูหราเอาการเลยนะครับ แล้วก็คันเกียร์ใครสาวกฮอนด้าก็คงใช้แล้วน่าจะชินกันนะครับผมในส่วนของเจ้าตัวคอนโซลนี่สวยๆแบบนี้เพื่อนๆครับอ่ะปีอะไรฮะผมดูเอกสารให้นี่ดูเอกสาร 18 นะครับ เครื่อง 2.4 173 แรงม้า เอาไปลุยเลยเพื่อน สวยๆ สวยๆ อ่ะ เดี๋ยวผม พาดู ส่วนด้านหลัง นี่เบาะหลังเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ แอร์หลังพร้อมนะครับ ที่ชาร์จนะครับ ว้าวๆเลย ดูผ้าหลังคายังสวยๆสะอาดตาอยู่เลยเพื่อนน็อตเนิร์ดเดิมๆไม่เคยแกะ ยางปี 22 นะโยโกฮาม่าโยโกฮาม่านะครับ 235 60 R18 นะเพื่อนนะ นี่ R18 ปี 22 นี่ครับ ยางปี 22 สวยสวยแบบนี้แหละเพื่อนๆ เอาไปใช้เลย นี่ All wheel drive นะครับ All wheel drive นี่ All wheel drive ในส่วนของรถกลุ่มของ SUV นะครับ กลุ่มนี้จะเป็นลักษณะคืออย่างเช่นถ้าเป็น CRV คำว่า all wheel drive นี่คือมันทำงาน4ล้อตลอด 24เอ้ยตลอดการขับนะครับ แล้วก็มันจะให้ในการส่วนของการปรับสภาพในการวิ่งเนี่ย มันจะให้น้ำหนักไปส่วนของ ล้อคู่หน้านะเป็นหลักในส่วนของการตะกุยนะ ก็เป็นคำว่า all wheel drive นะเพื่อนนะมันทำงานอิสระของมันนะ ใครเคยใช้ก็น่าจะทราบดีนะ ลุยได้วิ่งได้ทางเรียบสบายๆ โคตรแรง เครื่องยนต์ 2.4 ตัวนี้ไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีเรื่องจุกจิกน้อยยากที่เจอปัญหานะ อันนี้เล่าสู่กันฟังเนาะเนี่ยที่วางของด้านหลังนะครับ วางของด้านหลัง อึ๊บ นี่ เบาะก็สามารถพับได้เลยเพื่อนๆเนี่ยพับไปเลย พับเรียบได้เลย เบาะแถว กลางก็คือแถว2เนี่ยก็คือพับได้60 40ก็คือพับเรียบได้เช่นกันนะเพื่อนนะก็ เอาไปนอนในป่าในเขาก็ได้นะครับนี่ในส่วนของ รถตระกูล SUV เป็นฝาท้ายเป็น auto liftgate หรือฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองนั่นเพื่อนนะ นี่ใช้งานได้ปกตินะครับ มีกล้องมองหลังเวลาใส่เกียร์ถอยหลังก็ เราสามารถมองที่จอได้เลยนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังเตือนให้ด้วยนะครับ นี่คือหนึ่งเดียวที่มานะครับเข้ามาเมื่อวาน แล้วก็ผมก็ รอราคานะครับเพราะว่า ราคาตอนนี้ ทางกรรมการเริ่มจะเห็นความสำคัญในส่วนของ ราคารถให้เร็วขึ้นก็เป็นผลครับ เพราะว่าเพื่อนๆได้ดูแล้วก็อยากจะได้รู้ราคาแล้วก็ตัดสินใจได้เลยเนาะ นี่ สวยมากครับเพื่อนๆคันนี้ราคาดีด้วย 749,000 ย้ำอีกรอบ 749,000 ส่วนที่เป็นรอยครูดรอยต่างๆเนี่ยผมเก็บให้นะเดี๋ยวส่ง ให้ทางฝ่ายประเมินตรวจสอบแล้วก็ทำสีใหม่ ให้เลยไม่ต้องห่วงนี่ สวยมากนะครับ สวยมาก เอาไปใช้ครับราคาไม่แรงจัดไฟแนนซ์ได้แต่ซื้อสดก็อย่างที่ผมแจ้งไปแวต 7% ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องเสียนะเพื่อนนะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจอีกหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่และสีดำเมทัลลิกแบบนี้ปี 18 นะครับเครื่อง 2.4 เบนซิน 173 แรงม้าเป็น 4x4 All Wheel Drive นะสำหรับค่าย Honda นะใครเป็นสาวก Honda หรือว่าอยากได้รุ่นนี้อยู่แล้วก็โอเคทักมาในส่วนของเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปวิดีโอชุดนี้และอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมขอรูปเพิ่มเติมนะครับก็เบอร์ ข้างล่างนี้เป็น ID Line ด้วยนะครับแล้วก็มีลิงก์ Line ด้วยก็กดทักกันมาโอเคขอบคุณมากสำหรับคันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ